สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเป็นสกุชชี่ที่ขายนะคะ ตอนแรกเราว่าจะรีวิวให้สกุชชี่ล็อกเก่าหมดก่อนนะ แต่ว่าก็คือสกุชชี่ล็อกใหม่ที่มามันก็เริ่มหมดแล้วนะคะ เพราะว่าที่จริงมันมี หมดประมาณ ห้าถึงหก ชิ้นนะ หมดไปแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสกุชชี่ที่เข้าใหม่ชิ้นแรกกันเลยค่ะ จะเป็นแพนด้าบันนะคะ หน้าธรรมดานะคะ แล้วก็ โบชมพูนะคะ ชิ้นละ สามสิบ บาทค่ะ ใครสนใจแอดไลน์เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ จะเป็นมาการองนะคะ มาสองตัว นะคะ ตัวนี้ติดจองแล้วนะคะ สีแดง เหลือแต่ สีเหลืองนะ เหลือแต่สีเหลืองนะคะ ราคาชิ้นละ สี่สิบห้า บาทค่ะ มาดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ เป็นปังแผ่นแพนด้านะคะ ไส้สีเหลืองนะ เราเคยรับมาแล้วเป็นสีชมพูนะ หน้าเดียวกันนี่แหละแต่เป็นสีชมพูนะคะ ตัวนี้ชิ้นละ สี่สิบ บาทค่ะ มาดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ จะเป็นปังแผ่นนะคะ ปังแผ่นนี้สโลนะดูนะ นะ สโลนะคะ ความสโลมันแบบ เยอะมาก นะ ดูดิ สโล สโล พอบีบแล้วสโลมาก ตัวนี้ชิ้นละ ยี่สิบ บาทค่ะ เรามาดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ เอาที่มีสกุชชี่ล็อกใหม่มานะคะ แต่ว่ามีตำหนินะ เดี๋ยวเรามาดูชิ้นแรกกันเลยค่ะ จะเป็นอิคิรุนะคะ มีแพ็กเกจเดี๋ยวจะให้ดูตำหนินะ เป็นของที่เราไปรับมานี่แหละแต่มีตำหนินะ นี่นะคะคือตำหนิ ถ้าได้ยินเสียงอะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ คืออัดอยู่ข้างนอกบ้านไงคะ นี่นะ ตำหนิ ตำหนิ นะคะ ตำหนิ ตำหนิข้างหลังเยอะมากนะ นี่ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะ นี่นะคะ นี่ตำหนิแบบชัดๆเลย แสง นี่นะ ราคาแค่ สิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ ใครสนใจ แอดไลน์มาเลยนะคะ สิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ ถูกมากเลย มีแพ็กเกจนะคะ เราไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ เป็น เหมือนมันเป็นปังฝรั่งเศสอะค่ะ แต่ว่ามีตำหนินะ นี่เป็นแพ็กเกจ ก็จะเป็นตำหนินะ นี่ก็ตำหนินะคะ ข้างหลังไม่มีตำหนิ มันนุ่มนะ ราคา สี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวมาดูกุชชี่ล็อกเก่าที่เหลือเลยค่ะ มันบังนะคะ จะเป็นหัวขนมฮิตตี้นะคะ ยังไม่ออกเลย นี่ก็จะเป็นลายเส้นนะคะ แล้วก็แท็กนะคะ แท็กข้างหลังก็นี่นะ เป็นของปี สองพันเก้า นะคะ นุ่มนิ่มนะ สโลนิดหนึ่ง ราคา สองร้อย บาทเท่าเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปเลยค่ะ จะเป็นคิตตี้นะ สโลสุดเลย เป็นคัพเค้กคิตตี้ มีแท็ก บ็อกกี้บอลเชนนะ แล้วก็ลายเส้นค่ะ ตัวนี้ราคา สองร้อยแปดสิบ เท่าเดิมนะ นี่นะคะก็จะเป็นสกุชชี่ที่เหลือและก็มาใหม่นะคะ ใครสนใจ แอดไลน์มาเลยนะคะ แน่นอนค่ะ มีของแถมตลอดนะคะ ใครซื้อจะมีของแถมตลอดนะ นี่นะคะ รับโอนไปรษณีย์นะคะ ไม่รับเติม ไม่รับแลก ไอ ดี ไลน์ อยู่ข้างหน้าเลยนะ ตั้งแต่เริ่มต้นนะ ใครสนใจแอดไลน์เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย